น้องหมาที่ถูก เขา ฟันขาไปนะคะ ที่คุณบุษบาศรีเพชร แล้วก็ผู้ใจบุญช่วยเหลือนะคะ คุณหมอก็ได้ทำการตัดขาออก เหลือ3ขาค่ะ แผลไม่ติดเชื้อละ น้องแข็งแรง น่าสงสารมากเลย โอ้ย น่าสงสาร สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Alexander Thai Farm นะคะ มารับน้องหมาที่ถูก ผู้ใจร้ายตัดขานะคะ หลังจากคุณบุษบาศรีเพชรนะคะ
ขึ้นรถเลย
เอายางไก่คุม
มันจะไม่ปลิวเหรอ
ไม่เดี๋ยวค่อยไปเอาอันนั้นมาคุม มีที่คุมให้อยู่ ที่ คุณบุตรเขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านหมอใจดีรักษาสัตว์นะคะ ที่หนองคายของเราค่ะ คุณหมอใจดีมากเลยนะคะ กันเองแล้วก็ ประทับใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณหมอ
ออกมาลูกมา ออกมาแล้ว มา
ถึงบ้านแล้วนะคะโอ้ น่าสงสาร
เอามาถ่ายมาแล้วคุณผู้
คุณบุษบาผู้ใจดี
โอ้ยเก่งมากเลยหนูเก่งมากเลยลูกหนูเดินนะอันหมอว่าโทรมาหมอว่าลูกขึ้นยาง บอเพื่อนมามันต้องได้ตัดถึงจริงๆเลยบ้าง
น่าสงสารมากเลย
ดีใจฮะลูก